ลีก สองพันยี่สิบสอง ที่สนามอังการาสปอร์ตฮอลล์กรุงอังการาประเทศตุรกีได้จบลงไปแล้วโดยสัปดาห์ ยหกสิบห้า นักตบสาวไทยเจอกับแคนาดาและจบเกมไทยชนะแคนาดา สามถึงศูนย์ เซตทำให้ทีมสาวไทยเปิดฉากสัปดาห์ที่สองได้อย่างสวยงามหลังจบการแข่งขันคลิปเหตุการณ์ที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตกัปตันทีมชาติไทยเข้าไปคุยกับกัปตันทีมชาติแคนาดาที่หน้าตาข่ายเพื่ออธิบายให้เห็นภาพว่าทำไมทีมชาติไทยถึงได้คะแนนนี้ทั้งๆที่ โยนตาข่ายด้วยท่าทางที่ดุดันตรงนี้อาจทำให้กรรมการข้างสนามเข้าใจผิดจึงเข้ามาแยกทั้งสองคนออกจากกันหลังจากนั้นชมพู่ก็ทำท่ายิงปืนใส่กัปตันแคนาดาทำเอาถูกใจแฟนวอลเลย์บอลไม่น้อยซึ่งคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมวอลเลย์บอล กับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ สิบหก นี้ ยอ นี้เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ตามเวลาประเทศไทย